สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผมมุนิปุ้ยครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าท่าเรือคลองเตยนะครับ แยกสรรพาวุธครับพี่น้อง นะครับวุ่นวาย วุ่นวายจังฮือ ได้ดอกถ้าผมวุ่นผมก็วุ่นด้วยกันแหละ ถ้าผมมั่วผมก็มั่วด้วยกัน
รถตำรวจเด้
ทำกันแล้วอุบัติเหตุแล้วครับ
ลงแป้ง
มาเปลี่ยนทางอื่นตัวน่ะ ตัวนี้จะเป็นแยกสรรพาวุธนะครับระวังซ้ายระวังขวานะครับ จะเลี้ยวตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันมา3เลนนะครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะครับนี่ ระวังยากครับพี่น้องนะครับมา3เลนแล้วมันรวม เขาเลนเดียวนี่มันก็ พอสมควรอยู่นะครับไปไอ้ไปเลยครับไปเลย เอา พอไปเลย โอ้แสดงตำรวจบอกขึ้นมาอีกเนี่ย พอไอ้พอเจ๋วแล้ว โอ้ มาเกิดอุบัติเหตุอยู่นี่สวยเติบแล้วลูกพี่เจ้า นะครับบ่ว่าผู้ใดนะครับบ่อยากให้เกิดนะครับ ก็โล่งอยู่นะครับท่านผู้ชมถนนเข้ามานะครับ ก็จะวุ่นวุ่นเนี่ยแต่ว่างั้นแหละเขาก็เห็นแหละผมว่าเขาก็เห็นด้วยกัน นะครับขาออกจะติดนะครับท่านผู้ชม ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนรถไฟสายเก่า นะครับ เมียแอร์แล้วเมียแอร์แล้วซ่อมรถอ่ะ ตอนนี้ก็จะ11 โมงแล้วนะครับยังเข้าไม่ถึงนะครับ แต่ดีหน่อยรถยังไม่ติดผมมาเป็นผมคิวไทย ไอ้วัดยังอยู่ทั้งหลังผมอยู่ <laughs> รถสมผิดหัวสีชมพู <laughs> เรายังอยู่ข้างหลังผมเซ่
ไปหอนบางร้าน
ก็บอกเนี่ยหากระเจ้าไปเสียนฝุ่นหานว่าติดเนาะ ผมเข้าทางบางนานะครับเข้ามาทาง แยกสรรพาวุธแยกบางนา ไม่รู้ว่าพี่ออสจะเข้า ทางคลองตันหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะมึงสิกะ ทำใจยากอยู่แล้วพี่น้องนะครับ มันซอยแคบเนาะอยากไปจอดอยู่ไหนเนาะ แต่ว่าคือว่าแหละวะ มันไม่มีผู้ใดอยากให้เกิดหรอกครับเกิดก็แก้เอา เห็นจังไง ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่นี่ก็เป็น ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับที่ได้ลงของป่ะครับ กับล้อที่เฮ็ดมาแล้วนะครับที่เป็นยังไง โอ้ปวดเหี่ยวแล้ววะตอนนี้ไหม ให้ดูบรรยากาศขาเข้าครับ เนี่ยเป็นยังไงเอา คันคอยว่าเอาจานเบรกออกที่มันแตกอ่ะ ผมว่ามันต้องมาขัดกับผ้าเบรกอยู่ในเนี่ยผมอยากมันเกิดปัญหาอยู่ในนี่นะครับเนี่ย ถ้ามันมาเป็นปัญหาอยู่ในซอยยังเสียโอ้ย นี่ถิ่มรถไว้นี่ห้องหาพ่อหาแม่แล้ว ขึ้นฮอดบ้านทันทีเลยแหละครับ <laughs> รถมันหลายนะครับซอยมันก็แคบนะครับ เอาอยู่พื้นที่กว้างๆแก้ไขแบบนั้นก็ ถือว่าดีแล้วล่ะ ดีมันมาเปลี่ยนอยู่เลาะๆร้านผสมพอดี เห็นก่อนนะครับ มันเสียงดังแหละเอ้ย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  มึงรู้มีแต่หลุมบุญอ่ะ เดี๋ยวสิให้วางเลย เอ้ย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  แล้วนี่เลียนไปเลียนไปนี่เพื่อ ตัวบาที่ห้องไม่แตกอีกแง่งยากไงครับพี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยาครับ จังหวะไหนที่พอจะจับขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยก็ จับเอานะครับช่วงนี้บ่เป็นหยังจับได้ โอ้โอ้โอ้ เบิ่งดูเบิ่งดูโอ้ยนี่บ่ห่างได้ไง สาวหนึ่งเดือนน้องเดือนตอนขัดซี่หักนี่ เรียน อยู่นี่แหละประมาณสักเดือนหนึ่งนี่ที่ว่าได้ไปใส่เลยอะ คลองเตยคลองเตยคลองเตยขัดซี่หักเลยวะ ขัดซี่ตัวหางนะครับ แต่ก็บ่รู้กันรุ่นนี้นี่เป็นเบิดเอารถ จักสิวางเลย ตอนนี้ตกหลุมนะครับพี่น้อง เงียวก็สิแตกครับ โอ้ย เองไหนวะหอดบ่น้อ คันรถติดๆนี่กันจอดนี่ข่อยลงไปเหี่ยวเลยเบิ่งแนวเสีย อันติดจอดอ่ะ นี่ครับคลองส่งน้ำ โอ้หวานเขี่ยไว้ นึกว่าไอ้เข้นอนอยู่ในคลอง แท้ๆมันเสา จวน เสาจวน กลับมาพอดีครับบ่ติดเวลาล่ะพี่น้องนะครับ มาเข้ามาก็ จะโมงเขาเข้ามา 4:30 เนาะ 4:30 ครับเข้ามา ปกติถ้าล้อไม่เป็นอะไรเข้ามานี่ ผมมีเข้า3 โมงครับ9 โมงเช้านะครับ เขาเลย ถึกจับปะเนี่ย <laughs> แต่ว่าอันนี้ใครบ่ถึกจับครับ เพราะว่าค่าซ่อมรถ จอดวะบ่จอด ไปต่อครับ มาพากจัก10 นาทีนะพี่น้องนะ โอ้ แยกสรรพาวุธครับ เส้นเลี้ยวขวาเข้ามานี่ก็จะเป็น ท่าเรือคลองเตยก็อยู่ต้นหนานี่แหละครับอีกประมาณจะ โอ้ คันรถติดก็เป็นชั่วโมงหมดแล้วพี่น้อง คันอยากให้มันฮอดไวๆบ่ฮอดไวดอก ใครแน่แต่แค่พาเวลาเข้ามาแหละอยากให้4 โมงไวๆ บ่4 โมงจักอย่า นี่ครับผมใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เตรียมเงินเตรียมหยังไว้ถ้าไปซื้อ ไอ้นั่นเด้อกันนี่ เอากับกันตัว ไอ้เดี๋ยวรถเขาไปแล้วไอ้ไปถ่ายอยู่หน้าประตู แล้วเพื่อกันอาจจะมาทันอยู่รอนี่แหละ รอหมองซื้อก็ได้ไม่หนังนอกป่ะนะ น่าจะมีรถออกนะครับโอ้จริงๆด้วย ออกมาครับออกมาเลยนะครับ กลับรถเอากลับเอาหัวออกมาไม่ได้เนี่ย แสดงว่าข้างในแคบอะไรเงี้ย ถ้า6 ล้อยังกลับไม่ได้ โอ้ว่าติดเสีย ไปเลยต่อครับไปเลยเสียครับ ไอ้หลีว่าแคบ เป็นแท่นปูนนะครับ โอ้โหคาบเรียบไปตอนน่ะ 110 บาทเดี๋ยวเอาเงิน10 บาท107 บาทใช่ปะ107 บาทเอาเงินไปพอดีเลยไม่ต้องให้เพิ่นทอนนะ เตรียมเงิน1,010 บาทไปถ่ายว่า ไปอันนี้อย่างเนี่ยมันเสียได้เพียงว่าเมียน
เจ้าก็ได้ไปแลกเอาตัว
เนี่ยเอามาไว้พี่ได้ไหม เราต้องเตรียมการไว้ครับเผื่อเข้าไปข้างในรถเยอะๆจะมา ค่าเตรียมมานั่นอันนี้อยู่หันโอ้ย ซ่าครับ บางคนอารมณ์ร้อนนี่ มาดีดหูเฮาเล่นนะเฮ็ดจังได๋ เฮาสิบ่ได้ขอโทษครับเฮาสิบ่ได้วางอย่างนี้ติ นี่นะครับก็มาจัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสัก10 นาทีนะครับ10 กว่าก็ได้ไป เดี๋ยวอีกคลิปหน้าแล้วผมสิเฮ็ดเนี่ยเอาสิพาไปเบิ่ง ล้อรถว่ามันเป็นจังได ตั้งแต่เรียนออกมาผมทันได้จอดจักเที่ยได้บ่กล้าลงไปค้ำซ้ำ เดี๋ยวค้ำแล้วมันสิเห็นมันสิฮู้จักแล้วมันคิด ที่จริงน่ะมันแตกตั้งแต่อยู่กลางดงนะครับผมได้ยินเสียงอยู่นะครับ มันผิดสังเกตตั้งแต่อยู่กลางดงลงมอมานะครับ ล้อรถ ผมก็บ่จอดแล้วผมคิดว่ามันเป็นตัวนั้นเนาะไอ้ตัวผมนึกว่ามันน็อตมันคลายเนาะ ผมก็ปล่อยแล่นมาเสยแล้วบัดได้แท้หยังมันบ่แม่น อันเป็นอีกล้อใหม่เป็น จานเบรกแตก นะครับ บัดนี้เห็นแล้วบ่กล้าไปบ้านเนี่ยพี่น้องจอดซะแล้วครับเมื่อคืนน่ะ จอดคิดหาหนทางก็คิดแล้วคิดอีกก็โทรหาเพื่อนโทรหาผู้นี้ก็ บัดสุดท้ายก็ ม้างออกก็เอายางร้านยางก็ยิงออก นะครับร้านยางยิงออกให้แล้วก็ เอาล้อออกลองเบิ่งก็เห็นหม่องมันเป็นแล้วนะ เอาออกเลยบ่ต้องมีเบรกกันตัวได้นั่นตัวท่านผู้ชม นะครับเนี่ยก็จะถึงแล้วครับ อีกโค้งสุดท้ายนี่ก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ อยู่ในคลิปต่อไปนะครับในท่าเรือเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ว่าสิมีล้อใด ว่ามันนี่เป็นหยังบ่ นะครับมีผลเสียผลหยังบ่ เบรกเป็นยังไงอันนั้นเป็นยังไงนะครับ หรือว่า อาจจะได้เก็บผ้าได้ลงง่ายบ่ได้ลงไว้บ่นะครับเดี๋ยว สิท้ายเบิ้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ